สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องไอทองม้วนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาสาธิตวิธีการ config เจ้า Cisco iOS Router เพื่อทำเป็น Gateway สำหรับ Security Lab Test ต่างๆ นะครับ Lab ส่วนใหญ่นะครับที่เกี่ยวกับ Network ผมจะทดสอบบน GNS สาม ซึ่งเป็น Network Emulator นะครับ โดยในรูปนะครับผมจะวาง Cisco iOS Router ไว้ หนึ่ง ตัวนะครับ ต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ Interface Gigabit ศูนย์ทับศูนย์ ตรงนี้รับ IP address ผ่านโปรโตคอล dhcp นะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งของ Cisco iOS นะครับ ก็คือ Gigabit Ethernet ศูนย์ทับหนึ่ง จะต่อเข้ากับ Host Only Network ของ VirtualBox IP address ของ Network วงนี้คือ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด จุด สิบ จุด ศูนย์ ทับ ยี่สิบสี่ นะครับ โดยตัว Cisco iOS นะครับ บน Network วงนี้จะใช้ IP address ลงท้ายเป็นจุดหนึ่ง มาเริ่มจากอะไรที่ง่ายๆกันก่อนนะครับ การ Set up Hostname ให้กับตัว router ของเรานะครับ ก็ configure terminal นะครับ หรือจะพิมพ์ย่อๆ config t ก็ได้เหมือนกันนะครับ hostname นะครับตั้งชื่อผมตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกัน Cisco iOS นะครับ จากนั้นนะครับผมจะ config ในส่วนของ Line Console ก่อนละกันนะครับ Line Console ศูนย์นะครับเอ่อ execute time out นะครับ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ตรงนี้แปลว่าไม่ให้เขาตัด session นะครับ ถ้าเกิดสมมติทิ้งว่างไม่มีการโต้ตอบใดๆ แล้วก็ logging sync pro นะครับ อ่า ตรงนี้เวลาที่มีข้อความ log ขึ้นมาบนคอนโซลนะครับ เขาจะขึ้นบรรทัดของ prompt ให้ใหม่นะครับ จะได้ไม่เหมือนกับมี log เข้ามาแทรกระหว่าง command ของเรานะครับ Interface นะครับ Gigabit นะครับศูนย์ทับศูนย์นะครับ อ่า แล้วก็ set IP address เป็น dhcp นะครับ จากนั้นก็ no shutdown รออีกสักครู่ครับ เขาก็จะขึ้น IP address ที่ได้จากการแจกผ่านโปรโตคอล dhcp อ่ะได้ IP มาแล้วครับ เป็น หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง สอง สอง จุด เก้า นะครับ จากนั้นก็ไป config ในส่วนของ Interface Gigabit ศูนย์ทับหนึ่ง กันต่อ ip address นะครับ เราใช้ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดสิบ จุดหนึ่ง นะครับ Subnet mask ก็ สองห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าจุดศูนย์ นะครับ No shutdown โอเค exit ไปนะฮะ service นะครับ time stamp อ่าอันนี้เวลาที่มี log นะครับ ก็ให้ใส่ time stamp ลงไปด้วยเป็น date time นะครับ คือทั้งวันและเวลาระดับ millisecond นะครับ แล้วก็ local time ตรงนี้ใส่ไว้เพื่อบอกว่าให้บอกเวลาเป็น time zone ip name server นะครับ เพื่อให้ look up D N S ได้นะครับ แล้วก็ ip domain look up จากนั้นนะครับก็ set N T P server กันนะครับ ตามหนึ่ง nimp or th นะฮะเวอร์ชันนะครับเป็น N T P เวอร์ชันสองนะครับ prefer นะครับ แปลว่าเน้นเอา N T P server ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าตัวที่สองนี่ไม่มี prefer ก็แปลว่าเอาตัวแรกไว้ก่อน แล้วก็ time zone กรุงเทพของเรานั่นเองนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ก็จะทำ port address translation นะครับ หรือ PAT นะครับ ก็คำสั่ง access list นะครับ permit นะจุดสิบจุดศูนย์แล้วก็ ip nat inside source list หนึ่งนะครับ interface ก็คือให้ nat many to one นะครับ จาก ip จาก ip address ที่ตรงกับ access list หมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือฝั่งของ Gigabit ศูนย์ทับหนึ่งนะครับนะไปเป็น ip address เดียวครับ ก็คือ ip address ของ interface Gigabit ศูนย์ทับศูนย์นะครับ overload นะครับ อ่า นี่เป็นการบอกไว้ทำ PAT นั่นเอง Port Address Translation หรือ nat แบบ many to one นะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่จบครับ ต้องเข้าไปที่ interface G I ศูนย์ทับศูนย์ เพื่อบอกว่า ip nat outside นะครับ ขานี้เป็นขา nat ด้านนอกนะครับ ขานอก แล้วก็ interface G I ศูนย์ทับหนึ่งนะครับ ip nat inside นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นขา nat ขาใน จากนั้นนะครับ ผมจะ config ให้ Cisco iOS Router ของเราเป็น dhcp server ด้วย ip dhcp pool นะครับ ตั้งชื่อ dhcp pool ที่ต้องการครับ โดยที่จะแจก ip address อยู่ในวง network นะครับ และก็วงของขา Gigabit ศูนย์ทับหนึ่งนะครับ default router นะครับ แล้วก็ D N S server ให้เป็นหมายเลขนี้นะครับ ip อ่ะ exit นะครับ ip dhcp excluded address นะครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดสิบ นะครับ ก็คือไม่แจก ip address ในช่วง range นี้นะครับ แล้วก็หมดแล้วครับ อ่ะ เสร็จนะครับ ทีนี้เช็ค connectivity กันหน่อยนะครับ ping นะครับ icmp dot can i reach the net นะครับ อ่า ping ได้นะครับ อ่า show N T P นะครับ config นะฮะ เราเซตไว้อย่างไรนะครับ show N T P association นะครับ อ่า โอเคนะครับนะก็ synchronize กับนะฮะ N T P server ตัวนี้แล้วนะครับ มีดอกจันขึ้นข้างหน้า แปลว่า synchronize ด้วยนะครับ โดยที่ N T P server ดังกล่าวมันนะ startup หนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็ show clock นะครับ ก็จะขึ้นว่าณตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะครับ เป็น time zone B K K นะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของ D H C P คราวนี้มาเช็คกันดูครับว่า Client นะครับ ที่อยู่บน Host Only Network ของ VirtualBox นั้นได้ ip address จาก D H C P Server บน router หรือเปล่านะครับ ก็ ip ลบ br เป็น brief ละกันนะครับ ลบ c ลบ สี่ address นะครับ จะพิมพ์ตัว A เฉยๆก็ได้ครับ ก็ดูที่ Interface E N P ศูนย์ S สาม นะครับ ตรงนี้ก็คือ IP address ของขา Host Only Network นะครับ บน virtualbox นะครับ ก็ได้ IP มา หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุด สิบ จุด สิบเอ็ด นะครับ อ่า เรามาเช็คกันดูที่นี่นะครับ ก็ show D H C เอ่อ show ip dhcp pool นะครับ อ่า ก็จะเห็นว่าเอ่อ leased address นะครับ มีการแจกไปแล้ว หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็เขียนชัดเจนว่าแจกไป หนึ่ง นะครับ ก็คือ IP address นะครับ อ่า โอเค show ip dhcp binding นะครับ ก็จะเห็นว่าแจกไปก็คือ IP address ตัวนี้นะครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุด สิบ จุด สิบเอ็ด นะตรงกันกับบน Ubuntu นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น MAC address นะครับนะของ ตัว Ubuntu นะครับนะซึ่งนะครับมันจะเกินไปไบต์หนึ่งนะครับ ให้ตัดไบต์หน้า ศูนย์หนึ่ง เนี่ยตัดออกนะครับนะดังนั้น MAC address จริงๆ ก็คือเริ่มจาก ศูนย์แปด ลงท้าย ซี อี นะครับ ก็เช็คได้นะครับ โดยใช้คำสั่ง ip นะครับลบ br นะฮะลบ c link อ่ะ นะครับ ก็ให้โชว์ link layer address นะครับ ซึ่ง E N P ศูนย์ S สาม นะครับ MAC address อยู่ดีนะครับ นะขึ้นต้น ศูนย์แปด ลงท้าย C E ซึ่งก็ตรงกับใน ผลลัพธ์ของ show ip dhcp binding นะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่า โอเค ทีนี้ นะครับคำสั่งที่เกี่ยวกับ dhcp คำสั่งหนึ่งก็คือ show ip dhcp server statistics นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกเราว่า มันใช้ memory อยู่เท่าไหร่นะครับนะฮะ แล้วก็ มีกี่ address pool นะครับ คือมี หนึ่ง address pool นะครับอ่า พบ dhcp discover อยู่ หนึ่ง นะครับ dhcp request สอง นะครับ message แล้วก็ dhcp offer ส่งออกไป หนึ่ง นะครับ ack หนึ่ง นะครับ nack นะครับ หนึ่ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ยังไม่ได้ config บน Cisco iOS Router ของเราก็คืออย่าง Secret Password นะครับนะที่ไม่ได้เซตนะครับ ก็เพราะว่าอันนี้เอาไว้ test lab นะครับ ก็เลยไม่ได้เซตนะฮะ เรื่องของเอ่อ Line V T Y Password หรือ Telnet Password หรือ Secure Shell Configuration อันนี้ก็ยังไม่ได้เซตไว้ Message of the Day Banner ก็ อันนี้อาจจะต้องไปศึกษาวิธีการ config เพิ่มเติมเองนะครับผม ก็ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ